การฟ้องคดีปกครอง ตอนระยะเวลาการฟ้องคดี การยื่นฟ้องคดีต่อศาลปกครอง นอกจากจะต้องพิจารณาเรื่องอำนาจหน้าที่ของศาลปกครอง และเรื่องผู้มีสิทธิฟ้องคดีแล้ว ยังต้องพิจารณาเรื่องระยะเวลาการฟ้องคดีด้วย ซึ่งระยะเวลาการฟ้องคดีแบ่งตามประเภทคดีได้ดังนี้ครับ 1. การฟ้องว่าหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐ ออกกฎคำสั่ง หรือมีการกระทำอื่นใดโดยไม่ชอบด้วยกฎหมาย จะต้องยื่นฟ้องภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี 2. การฟ้องว่าหน่วยงานทางปกครอง หรือเจ้าหน้าที่ของรัฐละเลยต่อหน้าที่ตามที่กฎหมายกำหนดให้ต้องปฏิบัติ หรือปฏิบัติหน้าที่ดังกล่าวล่าช้าเกินสมควร จะต้องยื่นฟ้องภายใน 90 วัน นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี แต่ในกรณีที่ผู้ประสงค์จะฟ้องคดีได้มีหนังสือร้องขอต่อหน่วยงานดังกล่าวให้ปฏิบัติหน้าที่อย่างใดอย่างหนึ่งแล้ว แต่หน่วยงานละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร ระยะเวลาในการยื่นฟ้องคดีจะเริ่มตั้งแต่วันที่พ้นกำหนด 90 วัน นับแต่วันที่ผู้ประสงค์จะฟ้องคดี มีหนังสือร้องขอต่อหน่วยงาน อย่างไรก็ตาม ในกรณีที่ผู้ประสงค์จะฟ้องคดี ได้มีหนังสือร้องขอต่อหน่วยงาน และต่อมาได้รับหนังสือชี้แจงแล้ว แต่ผู้ประสงค์จะฟ้องคดีเห็นว่าคำชี้แจงไม่มีเหตุผลเพียงพอ จึงนำคดีมายื่นฟ้องต่อศาลปกครอง ในกรณีเช่นนี้ ระยะเวลาในการยื่นฟ้องคดีจะเริ่มนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือชี้แจงจากหน่วยงาน 3. การฟ้องว่าหน่วยงานทางปกครองหรือเจ้าหน้าที่ของรัฐกระทำละเมิด หรือความรับผิดอย่างอื่นที่เกิดจากการใช้อำนาจตามกฎหมาย หรือจากกฎคำสั่ง หรือจากการละเลยต่อหน้าที่ หรือปฏิบัติหน้าที่ล่าช้าเกินสมควร จะต้องยื่นฟ้องภายใน 1 ปี นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี แต่ไม่เกิน 10 ปี นับแต่วันที่มีเหตุแห่งการฟ้องคดี 4. การฟ้องเรื่องสัญญาทางปกครอง จะต้องยื่นฟ้องภายใน 5 ปี นับแต่วันที่รู้หรือควรรู้ถึงเหตุแห่งการฟ้องคดี แต่ไม่เกิน 10 ปี นับแต่วันที่มีเหตุแห่งการฟ้องคดี 5. การฟ้องคดีเกี่ยวกับการคุ้มครองประโยชน์สาธารณะ หรือสถานะของบุคคลจะยื่นฟ้องเมื่อใดก็ได้ 6. การยื่นฟ้องคดีปกครอง ที่ยื่นฟ้องเมื่อพ้นกำหนดเวลาการฟ้องคดีแล้ว ถ้าศาลปกครองเห็นว่า คดีที่ยื่นฟ้องนั้นจะเป็นประโยชน์กับส่วนรวม หรือมีเหตุจำเป็นอื่นศาลปกครองอาจรับคำฟ้องนั้นไว้พิจารณาก็ได้